เห็ดละโงก เห็ดหอม เห็ดละโงก เห็ดหอม สวัสดีครับ วันนี้จะเข้าป่าหาเห็ดครับ ป่าที่บ้านเรานี่แหละ ไม่ได้ป่าที่อื่นนะ ป่าบ้านเราเองครับ เนี่ยก็ติดบ้านเลยนะ บ้านน้อยของเรา พื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นป่าทั้งหมดเลยครับ บริเวณตรงนี้ครับ โซนนี้พ่อเขาอนุรักษ์ไว้ ให้ลูกให้หลานได้เก็บเห็ด หน้าเห็ด หน้าหน่อกระเจียว หน้าหน่อไม้ ผักหวานป่า มีทุกอย่างเลย ส่วนตรงโน้นที่ผมไปถ่ายดูเมื่อวานเนี่ย ตรงนั้นจะเป็นนานะครับ พื้นที่ตรงนี้ป่า โอเคนะครับ เป็นพื้นที่ของเราเองนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้ไหมวันนี้ เจอแล้วหนึ่งดอก เห็ด เขาว่าเห็ดหอม เห็ดหอมหรือเห็ดละโงก เพิ่นว่าจั่งซี้ นี่นะ นี่ ว่าหนึ่งดอกครับ ได้แล้วครับ ได้แล้ว นี่ โอ้ มันแก่แล้วเนี่ย โอ้ มีดอกตูม ดอกตูม ดอกตูมก็มีครับ ต้องขุดเอา ขุดเอาเพราะว่ามันจะมีโคลน นี่นะ ดอกนี้แก่แล้ว เดี๋ยวเอาไปทำเชื้อมัน นี่ดอกนี้กำลังดี พอดีเลย กำลังบาน ตรงนี้ดอกเดียว ฝนก็จะมา ก็ไล่ นี่ เห็ดหอม หรือเห็ดละโงก เห็ดละโงกหรือเห็ดหอม เดียวกัน เพิ่นว่าจั่งซี้ ได้อีกหนึ่งดอกครับ พอได้ป่นเยอะมื้อนี้ พอได้ป่น ฝนก็จะมา นี่ครับ นู่นๆ อีกดอก ดอกใหญ่ นี่เนี่ย มันได้สามดอก นี่สามดอก เดี๋ยวถ่ายให้ดูใกล้ๆ ว่าเขาเป็นยังไงหน้าตาเขา นี่ นี่หนึ่งดอก นี่สอง นี่สามดอกสวยๆ เห็นไหม ดอกงามๆ เลย หมานบ่มื้อนี้ หมาน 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 นี่หมาน หมาน นี่ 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 นี่ครับ นี่ดูรากเขาสวยไหม ดอกกำลังดีเลยครับเนี่ย ดอกกำลังงามเลย บานพอดีพอดี นี่ครับ นี่ครับ นี่นะ หน้านี้หน่อกระเจียวหมดแล้ว นอกจากเห็ดแล้วก็ยังจะมีนี่ครับ แว่นอูฐนะ แว่นอูฐมีเต็มเลย แว่นอูฐหน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้ เนี่ย อร่อยนะ เคยกินไหม เนี่ยแว่นอูฐเต็มเลยครับเนี่ย เยอะแยะมากมายเลย พื้นที่เลย แว่นอูฐเยอะมาก เอาไปยำอร่อย เนี่ย เรียกแว่นอูฐ เต็มเลยเห็นไหม แว่นอุดแว่นอุด เยอะครับ แว่นอุด พื้นที่ป่า จะรกไปหน่อย เลยหาไม่ค่อยจะเจอ นี่ไปแล้ว โอ้ดอกงาม น่าจะมีเยอะๆกลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเนี่ยมันมีอยู่ดอกเดียว ตรงนี้ นะครับ หอมเขาถึงเรียกเห็ดหอมไงเห็ดหอม พอได้แกงแล้ว พอได้แกงแล้ว มาเจอไข่อะไรไม่รู้เนี่ย ไข่นกอะไรมันไม่ใหญ่จัง ลูกเบ้อเริ่มเลย มีใบเดียว เอาไว้ที่เดิมนี่แหละ โอ้นี่มี3 ดอก3 ดอกแต่ว่า เสียไป เนี่ย ดอกตูม ตูม อันนี้มัน เสียแล้วเนี่ย แก่แล้ว เอาไปทำเชื้อ ในดอกกำลังงาม นะ นี่อีกดอกนึง ดอกนี้ยังสวยเลยยังไม่บาน นี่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  เห็นไหม งามงามเลยครับเนี่ย งามงามเลย ยังไม่บาน